โหนิจิวะนะครับ หลังจากที่หายจากซีรีส์เกม South Park Fractured but Whole ไปนานก็กลับมาเล่นกันนะครับ ก็ลืมลืมไปเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ก็ เช็คแผนที่ก่อนแล้วกันครับ โอเค ถ้าถ้าจะไม่ผิดก็ได้ท่าที่คายมันพาเหินขึ้นข้างบนได้นะครับ แต่ว่าผมลืมแล้วว่าท่ามันกดยังไงแล้ว ไอ้จำได้ว่ามันต้องมีกังหันนะก็ออกจากบ้านก่อนดีกว่าครับ ถ้าจะไม่ผิดเพิ่งชนะญาติคายมานะครับญาติคายจะบ่นว่า ยาแดงนี่มันสมควรรู้สึกร้อนหรือว่าเผาขนาดนี้เลยเหรอ แม่ขายก็บอกว่านั่นแปลว่ามันใช้ได้ผลไงล่ะ โดนยาแดงไปครับมึง ตดใส่แม่งเลย เดี๋ยวลองคุยดูครับ ดูสิพวกเขาเอาว่าวของเธอออกจากต้นไม้ ผมจะได้บินอีกครั้งถึงเวลาที่จะเป็นสุดยอดซูเปอร์ฮีโร่แล้วล่ะญาติคาย แล้วก็ดูเหมือนว่าชีล่าจะชวนถ่ายรูปคู่นะครับ กูไม่ถ่ายเว้ย อืมก็ตอนนี้ภารกิจ เดี๋ยว เช็คก่อนนะครับ
A little longer than a few minutes later.
ก็เรียกได้ว่าเสียค่าโง่ไปนานมากครับตอนเจอกังหันแล้วกดใช้มัน ผมต้องกดสลับไอเปลี่ยนมาเป็นรูปว่าวนะครับถึงจะใช้ได้ผมก็โง่กดใช้ไอที่ของสกอตตั้งนาน
Where are those stupid cats holed up?
ก็โอเคครับแล้วก็มาใช้ <laughs> ว่าหงคายกันนะครับเดี๋ยวเวลาโคตรนานครับ ก็มาเริ่มกันครับไอเด็กป
Hey, Forky, come play with us big kids.
สี่ มาเล่นกับพวกกูนี่เหมือนว่ายังไงก็ต้องเปิดมันก่อนนะครับเพราะว่ามันขวางทางตรงนี้อยู่ก็ดีครับจะได้มี gameplay สู้บ้างปกติผมหนีตลอดครับ
Let's dance.
ก็เรามาเริ่มกัน
I mean, not literally because I don't dance, but let's play.
นะครับ ลืม ลืมไปแล้วเหมือนกันก็
I'm counting on you, partner.
เคนนี่นะครับ ใช้ท่า ท่านี้แล้วกันนะครับแม่งโดนสองตัว ระเบิดพลังจิตครับฟอม
Well done, butthole.
ผลละสี่สิบเอ็ดนะครับ มีคนบอกให้ภาคมันๆนะครับมันมัน มันมันนะครับ เออ แม่งทำตัวไม่ถูกเอริกเออไม่ไม่ใช่เลย อืม อันท่านี้แล้วกันครับ พุ่งเหลาเอ้ย ท่านี้ครับพุ่งเหลา ให้เอริก ไปยืนอยู่
That went to like a flight lesson to those wounds.
กลางดงตีนแม่งเลยครับ <laughs> ให้เอริกรับตีนให้หมดครับ โอ้ยท่ามันก็แรง
Okay, who's the next target for my unrivaled invasion?
เหมือนกันนะครับนะ นี่ขนาดหมดง่ายสุดนะครับกดใน ย้อนเวลากดอ๋อนี่ครับ กดใส่แม่งเลย
You got
<laughs> พวกมึงโดนปั่นแล้วล่ะไอ้ลิงบอก
Scum, you guys are kind of scrappy.
อืมคิดถูกแล้วครับที่ให้เอริกไปอยู่กลางวงให้เอริกรับตีนให้หมดครับ
Take that, Forty!
อืมแต่ว่าดูดูท่าอย่างนี้มันก็จะตายได้เหมือนกันครับ อาสกอตครับอืมใช้ท่านี้แล้วกันครับ ไอ้ท่านี้เคยตั้งชื่อไว้ว่าท่าอะไรแล้วจำไม่ได้แล้วครับ
Working through my veins.
ก็เป็นท่าที่ดีเหมือนกันนะครับพอโมงแล้วมันได้โล่ด้วย
It's my turn now.
เฮ้ย ทำไมแรง จังท่านี้อะ
Yo, excuse me, I have a balloon to piss in.
<laughs> มันเหล่าดินสอหรือว่าอะไรครับนะ
Whatever.
ก็เคลกครับ ใช้ท่านี้ เออ ใช้ท่านี้ครับให้มันชนกับเอริกอืม เรื่องซ้ำขอให้บอกเอริกครับ อืมก็ตาเคนนี่ครับ ในท่า ในท่านี้แล้วกันครับ ให้มันโจมตีกันเอง จัดไป ฟังสมอง
You've knocked that bitch down to Kyle's reading level.
ซีกซ้ายกับ ซีกขวาของมึงโดนกูปั่นแล้ว อืม เอริกแม่ง
I have a really good feeling about this, guys.
เอ่อ เอริกออกไม่ได้ครับ อืมใช้รู้สึกเอริกมันจะมีท่า ท่านี้นะครับถ้าจะไม่ผิดมันจะ landing แล้วออกมาได้
This might sting. Yeah! Try not to slip on your own guts.
เรียบร้อย ครับ
I'd hate for you to fall and hurt yourself.
อื ม
I can't say no to kicking some forthy ass.
ขี้มูกเหรอครับ อืมสกปรกมาก
Have your boyfriend massage that for you.
มึง โจมตีกันเองเลยโอ้ โคตรดีเลยนะครับท่านี้แม่งมันตีทีเดียวตายเลย
We got these guys.
ขอบคุณมากเพื่อน หนักหนัก
Take your medicine, Forthies.
เฮ้ย มันทำอะไร
Leave our friend alone, fiend.
มันปั้มเอริกหรือว่าอะไรครับ
Captain Diabetes prepares to strike.
ก็ท่าสกอตครับ ก็สกอตรู้สึกว่าจะมีท่าท่าระเบิดนี้นะครับรอบตัว
Take a load on.
จัดไป สิบเก้าครับ
Don't you know how to read a room?
ไม่ค่อยแรง
Next time, leave before things get awkward.
เท่าไหร่นะครับท่านี้ ไอ้นี่ก็เหลาดินสออ๋อมันเยี่ยวใส่
Oh my god.
อื ม
Here I go.
อาเคครับ อ้าวกลายเป็นว่ายืน <laughs> ยืนบล็อกกันเองทั้งนั้นครับยังได้ตัวหนึ่งครับ
Pegasus Puncheroo.
อืม
I did not.
เค้กแม่งต่อยรุ่นพี่หงายหลังเลย ครับ
Now you're gonna get it.
ก็ ใช้ท่าอะไรดีครับ ท่านี้ ผลักมันไปหรือว่า เอาไอ้ตัวเยี่ยวใส่สกอตก่อนดีกว่า <laughs> เยี่ยวใส่เพื่อนกูเลย ปับ
Cute trick, shithead.
ก็ รู้สึกว่าท่ามันจะเบาๆไงไม่รู้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ชนะครับฝั่งเรา
Step aside, coon friends.
จำนวนเยอะกว่า
Daddy's home.
ก็ ใช้ท่านี้ครับ landing มึงเยี่ยวใส่ เพื่อนกูเลย
You do something? I was too busy not giving a fuck.
God damn it, Super Craig. Show some respect to your colleagues.
โอ้ย
Why start now?
ตายเฉย
Ha! Walk it off, Buttlord.
เอื้อ มึงฆ่าเคนนี่
Diabetes time.
อืม ท่านี้ครับ
Diabetes!
ระเบิดพลัง บุม
That's how Captain Diabetes deals with personal space invaders.
ตายยาก ตายเย็นจริงครับ พวกนี้ ก็เดี๋ยว turn ต่อไป ใช้ ultimate แม่งเลยครับ อืม
Fill her up.
ท่านี้อีกแล้วครับ เอ ริกทำหน้าช็อกเลยครับ
My turn.
แม่งสกอตก็ตกใจมั่งไหมครับเพื่อนมาเหลาดินสอตรงหน้าเลย ก็เค้กใช้ ulti ไปเลยครับ
Bravo!
ให้หนูกัด
Save some for the coon.
เบื่อ เป็นท่าอันติที่ไม่ค่อย
This is for scrambles, you bastard!
มี ซีจี ไม่ค่อยอลังการอะไรมากนะครับ ก็ให้เอริกใช้ท่าควรครับ
Now go tell everyone you cut yourself manscaping.
เลือดออกเลยมึง ฮะ ตายเลยเอริก เอือ
Just doing our part to improve the student-to-teacher ratio for you porkies.
เลือดออก
Here we go.
ก็ ท่านี้ครับ เพราะว่ามัน มีท่านี้ท่า เดียวครับที่ถึง
Damn, I feel slow, like I have a food baby.
อืม ก็ใช้ท่านี้ครับ ท่าโมง
I am out of fucking ticket.
บัก
Yow!
เคก็เหมือนว่าจะมึนๆเหมือนกันนะครับ
For great
ตอนโมง มึงตายสักทีเถอะเพื่อนเอ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว ไม่ยอมตายง่ายๆครับ ใช้ท่า ท่าต่อยครับ
Thanks, that saves me a butt.
ยังไม่นอนครับ ก็ให้ เค้ก ปิดฉากครับ
Oh, am I up?
เอา มัน มันติดบล็อกครับ ใช้ท่าไม่ได้ ก็ใช้ ท่านี้แล้วกันครับ
Come and get me, dick.
เข้ามาจัดการคูซิวะไอดินสอ แล้วก็เพิ่งเคยใช้นะครับ ท่านี้ได้โล่ด้วย เอือเรียบร้อยครับ
Yeah, I saw that coming. Get up, new kid.
กลายเป็นเลือดไหลตายครับ
We beat them without you.
เอริกทำหน้าดีใจครับ โอเคครับ แล้วก็ได้เวลาเหินกันแล้วครับ คายมาครับ
Cleared for takeoff.
ฮึบ
Oh,
ฮึบ
How are they doing that?
ฮึบ ฮึบ เรียบร้อยครับ ไอ้ผ้าเช็ดเท้า ไอ้ ไอ้ผ้าถูพื้น เอ้ย ไอ้ผ้าขนหนูมันบอกว่าโคตรสูงเลยนะไอ้มันก็เหมือนกับคำว่าที่เมาอาการหนักอะไรประมาณนั้นนะครับ แถมยังบอกว่าอะไรครั้งสุดท้ายที่เมาหรือว่าสูงขนาดนี้ก็ตอนที่เอากับผ้าขนหนูที่ชายหาดนะครับ มันเล่าให้ฟัง คายบอกว่าเขาเห็นบ้านเขาจากข้างบนนี้ด้วย อืม แล้วอันนี้ ใช้ ประทัด พาครับ บึม
Man, we're really high up.
ไอไอคนที่เล่นโทรศัพท์อยู่ด้านข้างนี่ไม่ตกใจไม่อะไรเลยนะครับไอ้นี่บอกว่าอะไรมึงเจอกูแล้ว ใครจะไม่เจอมึงบ้างว่ามึงมาอยู่บนหลังคาแบบนี้
Many hours later.
Go on.
เอาเลย ไม่ต้องอาย
Don't be shy.
มอร์แกนฟรีแมนนะครับ ก็ เก็บไอเทมครบแล้วก็ไป craft ไอ้นี้มาได้นะครับ เพื่อจะได้เข้าไปในร้านขายยา ก็ดูเหมือนว่าจะได้ท่าตดหยุดเวลานะครับ ก็ไปเสียเวลาดูไอเทมตั้งนานนะครับ แต่ลืมไปว่าตัวเองมีครบหมดแล้ว ก็ลองใช้ดูครับ อืม เหมือนจะหยุดแค่ สองสาม วินะครับ ก็เปิดสวิตช์ประตูครับ โอเคเราจะได้เข้ากันสักทีนะครับก็จะได้เข้าเอาเอริก
I see you've also come to assist in assuring Classie's cooperation.
ดูเหมือนว่าเอริก จะเสนอตัวมาช่วยในภารกิจนี้ครับแสดงว่า
Please, after you.
มันต้องมีอะไร แน่นอนครับค่ะ
Uh, hello, we're picking up some medicine for a friend.
ถ้าเอริกมาด้วยแบบนี้ เอริกก็บอกครับว่าเรามาเอายาของเพื่อนครับโอ้แล้วเพื่อนของคุณหาอะไรที่เติมพลังแบบไหนแบบเมาหนักหรือเมาน้อยนะครับเออผมไม่รู้สิ เดี๋ยวผมจะเรียกผู้เชี่ยวชาญมาแล้วกัน ไอ้ผ้าขนหนูนะครับแม่งเกือบจะเรียกผ้าเช็ดเท้าอีกแล้วสวัสดีเอริกโอ้ผ้าเช็ดไอ้ไอ้ผ้าขนหนูฉันคิดว่านายบำบัดอยู่ซะอีกไอ้ฉันบำบัดแล้วแต่ว่าฉันก็กลับมาที่เมืองแบบขาวสะอาดฉันเก็บฉันอยู่เงียบๆมาเกือบปีแล้วตอนนี้ฉันก็ไม่ได้คิดถึงยาเลยแต่ว่ามึงก็มาทำงานที่ร้านขายเนื้อเนี่ยนะกัญชาเอริกใช่แล้วแต่มันดีมากเลยนะตอนนี้ฉันเมา แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนที่เป็นโรคนอนไม่หลับเจ็บหลังอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อะไรครับเหมือนผ้าขนหนูบอกว่าคนจีนให้กัญชาเด็กดูดเพื่อรักษาโรคที่เกี่ยวกับฟันอืมฉันติดมาก่อนแต่ว่าอะไรไม่มีมันฉันก็รู้สึกดีและตอนนี้ฉันก็มีลูกมีเมียด้วยเพราะฉะนั้นอยู่แบบมีสติดีกว่าเออใช่นายมีลูกนี่ปรากฏว่าฉันมีลูกอยู่คนนึงตลอดเวลาแต่ว่าฉันเมาเกินที่จะรู้ตัวตอนนี้ฉันทำงานและจ่ายค่าเช่าแต่ว่าฉันก็ยังทำดีด้วยการช่วยหาสมุนไพรให้ผู้คน คือแม่งมึงพูดเยอะมากเลยผ้าเช็ดเท้าไอ้ผ้าขนหนูอืมเหมือนจะเริ่มบ่นถึงเรื่องภาษีกับภรรยาที่บ้านนะครับ แล้วตอนนี้อะไรเมียก็บ่นเรื่องอพาร์ตเมนต์บอกว่ามีรอยรั่วทำไมเธอถึงไม่ซ่อมกูไม่ได้ช่างประปาเว้ยอีดอกกูเป็นผ้าขนหนู <laughs> กูไม่ได้ช่างประปาโว้ยโอเคโอเคแต่ว่าเรามาเอาของให้คัสซี่อ๋ออ๋อคัสซี่ที่สะกดด้วย วาย แล้วก็อะไร ห้อยอะไรสักอย่างนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรคัสซี่ที่ห้อยจูอะไรสักอย่างนะครับแม่ง ตามอ่านไม่ทันนะครับอ๋อคัสซี่นั่นเองกว่าจะได้ของสักทีนะครับ เออเดี๋ยวก่อน what the fuck อะไรใครเอากัญชารสพริกมาผสมวะ <laughs> กัญชารสชาติพริกนะไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยผู้คนไม่อยากให้เขามาผสมอะไรความกลมกล่อมหรือว่ารสชาติของกัญชาด้วยกัญชารสพริกหรอกเว้ยไอ้เปรตเอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนไม่เว้ยกูไม่ใจเย็นทั้งนั้นแหละกูพยายามทำให้มันถูกกฎหมายแต่ว่าธุรกิจที่นี่มันทำให้กูเจ็บหลังนอนไม่หลับไม่มีความอยากอาหารเมืองเปรตๆนี่ทำให้เราต้องซื้อกัญชาจากเด็กป หกสีหน้าไอ้เด็กนี่คือแล้วใครจะไปรู้ว่าแม่งมันจะใส่อะไรมาบ้างมันจบแล้วมึงสองคนเข้ามาบ่นในร้านกูแถมมาบอกให้กูใจเย็นในร้านของกูเนี่ยนะพวกมึงไปตายเถอะพวกมึงสิใจเย็นอืมเป็นบอสนะครับหน้าตาแม่งดูโรคจิตมากครับผ้าขนหนูตอนนี้ สงสัยก็ต้องกระทืบผ้าขนหนูแล้วครับ ทำให้ผ้าขนหนูใจเย็นลง <laughs> เพราะชื่อภารกิจก็โอเคครับมากระทืบผ้าขนหนูกัน มันมีลูกน้องสองคนด้วยครับ เอาอะไรระวังหน่อยนะสินค้าอยู่รอบตัวเลย โอ้ จะเผาเอริกซะงั้นครับกดย้อนเวลาครับไม่ให้เผา
You got screwed.
<laughs> มึงโดนปั่นแล้ว โอ้ถีบเด็กเนี่ย ถีบลูกค้าครับ เป็นร้านที่สุดยอดมากครับมารับของโดนพ่อค้ากระทืบทั้งนั้น อืมในท่าไหนดีครับ อืมมีแค่สองคนด้วยนะครับเรากับเอริก ก็ใช้ท่าขวนแล้วกันครับ ศูนย์ damage เลยเหรอ
This might sting.
มึงจะอึดมาจากไหน เช็ดก้นเอริกไป หืมกูทำอย่างนี้ได้ทั้งวันแหละเพราะกูเป็นผ้าขนหนูซึมซับได้ยอดเยี่ยมไอ้แม่เย็ด โอ้โหย
Our powers are useless against the towel.
คือมัน พลังของเราใช้กับผ้าขนหนูไม่ได้ เอามันเป็นอมตะนี่หว่า ถ้าจะสู้มันยังไงครับเนี่ย ต้องฆ่าลูกน้องมันก่อนเหรอ
This is not cool, bruhs.
ก็อัดลูกน้องมันก่อนแล้วกันครับงั้น
You kids take your bad attitude somewhere else.
เผา อืมเผาเฉยครับเป็นผ้าขนหนูแท้ๆแต่เล่นกับไฟ
I like my job because I'm constantly learning new things.
ไม่กลัวโดนเผาตาย ครับ ก็โจมตีลูกน้องมันก่อนแล้วกันครับ ขวนไป
Oh, fuck, I need some pain management.
ลูกน้องมันก็ เหมือนว่าจะอึดเหมือนกันนะครับ
Fuck 'em up, butthole.
อืมเอาแม่งเลยรูตูด ระเบิดพลังใส่แม่งครับ เหมือนแค่ สะกิดครับ
Take it out on the towel.
อื ม
This kind of stuff isn't in the employee manual.
อืมเตะหน้าเด็กเฉยครับ
Walk it off, buttlord.
เตะได้รองเท้าหนังด้วยนะมึง
From the product, you hear me?
เผาอีกแล้ว มึงก็เผาจังเลยผ้าขนหนูนะ เดี๋ยวกูเผาร้านแม่งเลย
Bitch.
โอ้ย เอา ชิบหายแล้วครับ เอ ริกหงายหลังซะแล้วครับเพิ่งเริ่มเอง
Dude, I don't want battle
รอใช้ท่านี้ครับ ระเบิดพลัง
All I want to do is help people out with their anxiety and shit.
อืม เตะหน้าเด็กอีกแล้วอืม อืมกดย้อนไม่ทันแล้วครับไม่ต้องย้อนแม่งนะ
Let's fucking do this!
เผาไกลเหมือนกันนะครับ
Light it up, new kid. Hey, this is my life savings in weed here.
เลือดออก ก็ ใช้ไอ้ชุบชีวิตนะครับ วิ่ง คูณกลับมาแล้ว แต่ว่าเลือดไม่เต็มนะครับ เอาเอาร้อนร้อน
Now you've done it. A wounded coon is the most dangerous of coons.
อื ม นี่ลองใช้อันนี้ดูนะครับเพิ่มเลือด
What kind of Jew black magic is this?
อ๋อ นี่มันเวทมนต์อะไรของยิวเนี่ย
Meanwhile,
ขณะเดียวกันณฐานทัพซูเปอร์เบสเฟน ไอตัวนี้นี่มันทำให้ผมนึกถึงไอ ใน Power Ranger มากเลยครับ มันมันจะส่งฮิวมาให้เรานะครับ ใน Power Ranger มันก็ส่งพวกไอเขาเรียกพระเอกวาร์ปไปได้นะถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าไม่ตาย พร้อม
I need to take five.
เฮ้ยกดผิด
You like that, you stupid towel?
อืม แม่งเผารัวๆอืมถีบหน้าเด็กอีกแล้วครับคือที่มันมีแต่ท่าเท้าเตะหน้านี่เพราะว่ามันเมากัญชามันขี้เกียจเหวี่ยงหมัดเหวี่ยงแขนมั้งครับ
Son for the coon, fart lord.
ใช้ ตีนฉัดหน้าเด็กแม่ง ใช้ท่าไม้ตายใส่แม่งเลยครับเผาผ้าขนหนูแม่ง ปึ๊บ โอ้ ไหลออกมา บุ้ม อ๋อมีบางอย่างผิดปกติมีบางอย่างผิด ตายไปหนึ่งครับลูกน้องมัน
Step aside, Coon friends. Daddy's home.
อืมในท่านี้ครับ จงจริงโอ้กด perfect เลยครับคราวนี้เพิ่งกดติดครั้งแรกนะครับ perfect สามครั้งติดกัน อืมถีบหน้าอีกแล้ว
Fuck with the coon, you answer to his friends, right guys?
อืม ทำเหมือนมีลางสังหรณ์นะครับว่าน่าจะมีคนหงายหลังนะครับเดี๋ยว เลือดไอ้ผ้าขนหนูยังเต็มอยู่เลย อืมเรียบร้อยไปเดี๋ยวตัวเดียวแล้วมึง กดย้อนเวลาครับ วุบ
Your turn is now property of Coon and Friends.
โดนเผาถ้ามึงผ้าขนหนู
It's go time, Buttlord.
แต่ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยครับ เผาแม่งเลย อืม ฮึบ อืม damage ก็ยังไม่เข้านะครับ เอออะไรพวกมึงจุดไฟในร้านกูแล้ววะกลิ่นก็ถือว่าดีนะอากาศบริสุทธิ์ อืมแต่ทำไมเลือดมันยังไม่ลดเลยครับอ๋อ ให้เรียนรู้เพิ่มนะครับอะไรการต่อสู้ปกติแล้วฆ่า ศัตรูแล้วก็จบแต่ว่าไม่ใช่ครั้งนี้ อืมจุดไฟเผาร้านเหรอ แม่งได้เผาร้านมันจริงแล้วครับทีนี้
Burn another pile.
เออปาประทัดใส่ไม่ได้ หรือว่าตัวเราต้องติดไฟก่อนครับ อืมจะตายแล้ว มันก็เผายิง เบิร์นนะ มอดไหม้ไปซะ
Don't mess this up, dickbag.
แล้วผมจะจุดไฟยังไงครับ อ๋อ ก็ก็แค่เดินผ่านให้มันติดไฟนะครับ แม่ง เอ้ย
We gotta burn another.
ตอนแรกพูดว่าจะเผาร้านแม่งได้เผาจริงเฉย
Cut down in his farting prime.
เอา เรียบร้อยครับเคนนี่ ไอ้นี่ก็เสือกไม่ติดไฟที อืม เผามาเลย
Ah, ah, no coon deserves this.
เอื้อ ตัวไอ้ผ้าขนหนูมันก็ติดไฟนะครับแต่เลือดไม่ลดเฉยผ้าขนหนูเมาแล้วครับหัวเราะบอกว่าอะไร หวังว่านายจะเผาตรงนี้ด้วยนะ จะได้เป็นปาร์ตี้แท้จริงอ่ะ ควันคุ้งหมดแล้ว อืม แล้วอี ไอ้กัญชา เราต้องเผาตรงไหนอีกแล้วครับเนี่ย
A little longer than a few minutes later.
เวยเนยต้องมาตายเพราะผ้าขนหนูครับโอ้เพิ่งมา สังเกตครับว่า
I feel kind of weird, but I, I think we're winning.
กัญชากองสุดท้าย มันอยู่ข้างหลังตอนแรกว่าจะเผาร้านเพื่อนแม่งสุดท้ายตัวเองโดนเผาตายซะงั้น นี่แหละการโจมตีที่ที่ที่สุดรุนรุนแรงอ๋อว่าไงเพื่อนอ๋อเอริกเป็นไงบ้างนายเจ๋งว่านายเป็นคนเจ๋งว่ะ อะไรโรคจิตที่ได้เจอนายเพื่อนเอ๋ย เมาแล้วครับ <laughs> คือแม่งวิธีชนะนี่ง่ายมากครับรอบแรกนี่เราก็คิดว่าต้องกระทืบมันให้หมด <laughs> สุดท้ายกลายเป็นโดนมันเผาเองครับ แต่ว่าวิธีชนะก็ง่ายมากครับ แค่จุดไฟเผาร้านมันแม่ง
This is for Classy.
มันยังไงของคัสซี่
I threw in a couple hack nuggets and some Granddaddy Purple Shatter on the house.
แต่ว่าฉันใส่อะไร คู่อะไร ครับ เหมือนว่าจะให้ของแถมมานะ
Come by anytime for a hookup.
ครับ เอามาได้ตลอดเวลาเลย
Well done,
ก็โอเคครับ ก็ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
Now give that over to
ตอนแรกคิดว่าเล่นเกมนี้จะไม่ตายแล้ว แต่ก็ยังมีตายอยู่ดีครับ ก็ไปเข้าช่วง fan art กันดีกว่าครับ ก็คนแรกของเราวันนี้ก็คือคุณอยากกระโดดจีบหน้าแฟนเธอนะครับ ก็มาเป็นรูปผมไปเกิดขึ้นไปบนสวรรค์กลายเป็นเทวดามีปีกนะครับทำให้นึกถึงฉากของเคนนี่ที่ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาเหมือนกันนะครับ ก็ดูเหมือนว่าหลังไปเกิดจะมีความสุขนะครับ มีรูปหัวใจด้วย แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่วาด fan art ส่งมาให้ ก็ไปที่คนต่อไปครับ คนต่อไปคือคุณ เอช เค เอชเอ็น
Now this may sting a little, buddy.
ครับ ก็มาเป็นภาพ ก็มีผมใส่
Oh, is it supposed to burn, Aunt Sheila?
มงกุฎหน้าแดงกิน
Because it's stinging and it's burning.
กาแฟครับ แล้วก็มีหมา ที่เหมือนว่าจะกินแตงโมได้ด้วยนะครับ
That's how you know it's working.
แต่ก็มันทำให้ผมสงสัยนะครับว่าหมามันกินแตงโมด้วยหรือเปล่า
Ouch.
แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ คนต่อไปนะครับ คุณดาร์กเนตก็มาเป็นรูปผม ไม่มีหน้า
Look, Puppy, they got your kite out of the tree.
นะครับไอ้หน้าแบบนี้มันทำให้ผมนึกถึง
Yay, I can fly again.
ผีหรือว่าตัว การ์ตูน หรือว่าตัวละครอะไรสัก
Time to be the biggest superhero, Cousin Kyle, and forgive Uncle David.
อย่างนะครับ ก็ถือว่าแปลกแนวดีนะครับ ก็ ขอบคุณคุณ
Why don't you two take a nice photograph together?
ดาร์กเนตมากๆนะครับที่วาดส่งมาให้ ก็ไปดูทางด้าน Facebook กันบ้างครับ คนแรกก็คือคุณโพธงนะครับ ก็วาดมาเป็นรูปเคนนี่ที่ตาแดงนะครับ แล้วก็เขียนอะไรบางอย่าง แต่ว่าผมมองและอ่านไม่ชัดนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะมีอวตารผมที่ยืนระแวงเคนนี่นะครับ ไม่รู้ว่าเคนนี่เมาอะไรมานะครับ แต่ก็วาดใส่กระดาษมาให้ก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อไปก็คือคุณวังจันทร์นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดออกมาเป็นรูปผมที่กำลังหน้าบึ้งแล้วก็ถือไมค์อยู่ครับ แล้วก็เหมือนจะมีโมเดลพวกเอริกคายแล้วก็เคนนี่ครับ แล้วก็มีข้อความบางอย่างเขียนไว้นะครับ แต่ว่าภาพมันไม่ค่อยชัดผมก็เลยอ่านไม่ออกนะครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่าวาดออกมาได้สวยครับ ภาพนี้ทั้ง detail บนโต๊ะแล้วก็หน้าตานะครับ หน้าตาคือเบื่อหน่ายมากครับ แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับก็โอเคครับ ครบทุกคนแล้วนะครับ ของคนที่ส่งมาทางอีเมลนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ส่วนทางด้าน Facebook ใครที่ส่งมาเดือนมิถุนาก็จะเริ่มต้นจากคลิปหน้านะครับ ก็โอเคครับ ใครอยากส่งก็ส่งมาได้นะครับ ทาง Facebook กับอีเมล ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไว้เจอกันวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Don't forget to like and subscribe.